สวัสดีครับแมงเต่าทอง ชาแนล นะครับวันนี้แมงเต่าทอง มาเปิดคลิปแรกด้วยการนำพา แฟนๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะฮะได้มากราบนมัสการ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปางชนะมารจำลองมาจาก องค์สมเด็จพระพุทธชินราชจำลองนะครับผมแล้วก็ มาไหว้ขอพรพระพรหมนะฮะองค์พระพรหมที่อยู่ข้างๆพระพุทธรูปนี้นะครับผม และเช้านี้ก็ได้มา <coughs> จุดธูป บูชาขอกุศลผลบุญจากแม่โสระพีณโดมแห่งนี้นะครับ ข้างหลัง เบื้องล่างข้างหลังก็เป็นทิวทัศน์ทิวทัศน์ของเขาพระงามนะฮะสวยงามอากาศสดใส ยามสายๆของวันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูต่อสถานที่อีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้ของมงคล <coughs> อันนี้ร้านของ ร้านของแม่มาต่อยฮะแม่ของน้องมาต่อยนะครับสวัสดียามเช้าครับผมอ่าไลฟ์สดแต่เช้านะอันนี้คือบ้านหลังใหม่ที่ย้ายมาเป็นบ้านของป้าคำใสนะฮะ ย้ายเพิงมาอยู่ติดใกล้ๆกับลุงจิมมี่นะครับผม ขอบคุณครับคุณยายขอบคุณครับ ได้ที่อยู่ใหม่ <laughs> ได้ที่อยู่ใหม่อยู่ทำเลข้างหลังก็ถมอย่างดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็บ้านของคุณยายย่านะที่พากันย้ายมาเมื่อคืนสวัสดีครับคุณยายแคทนะนะฮะ
สวัสดีค่ะ
ยายแคทก็มาทำการไลฟ์สดให้กับ เอฟ ซี ตั้งแต่เช้านะครับผมอ่า
ก็ทำการไลฟ์
อ่า
ขยันทำการบ้านกัน
อ่าครับผม
สวัสดีทั้งแปดท่านนะคะ
เนี่ย ส่วนใหญ่ก็ไลฟ์สดกันนะครับสวัสดีครับ บ้านอันนี้บ้านของลุงจิมมี่มีพี่สาวดาอ่า อ่า
ของน้องโอ้เอง
ลุงจิมมี่เรื่องจริงนะครับผม